สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับทาง เอส เอส เค ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าว วิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้ผมได้รับบทความบทความหนึ่งนะจากผู้ใหญ่ที่กระผมรักเคารพและก็นับถือนะฮะส่งมาให้ เพื่อที่จะให้มีการออกอากาศ มีการนำเสนอเรื่องราวตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะ ได้มีการเตรียมตัวในหลายๆด้าน ซึ่งดูแล้วเนี่ยนะฮะ ประเทศเราถึงไม่ใช่เป็นผู้ขัดแย้งกับใครก็ตามนะฮะ แต่ก็อยู่ในภาวะล่อแหลมนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามแนวชายแดน ของเรานะกับประเทศเพื่อนบ้าน เราไม่สามารถที่จะประมาทได้ และเราไม่สามารถที่จะละเลยได้ เพราะว่า ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะอาจจะรุนแรง นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมา ได้มีการดำเนินการกันผิดพลาดในหลายๆประการ <coughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกลุ่มชาติพันธุ์ นะที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองได้นะครับ สำหรับ บทความวันนี้นะฮะ บอกว่าอย่าให้ใครมาจุดไฟเผาเมืองนะ โดยท่านสิริอัญญานะซึ่งลงเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนสองห้าหกหกนี้เองนะครับ ดังนั้นท่านจึงได้ส่งมาให้เรานำเรื่องนี้มาออกอากาศ นะครับ พายุอันอักซอเกิดผลกระทบที่รุนแรงที่สุดแก่ยูเครน ซึ่งเป็นสมสมรภูมิสำคัญในยุโรประหว่างค่ายนาโต้กับ เอส ซี โอ ที่นำโดยรัสเซีย เพราะบรรดาผู้ที่สนับสนุนยูเครนขณะนี้ <coughs> พากันลืมยูเครนไปหมดแล้ว เพราะต้องทุ่มเทให้ความสนใจช่วยเหลืออิสราเอลแทน จนกระทั่งก่อเกิดบรรยากาศที่จะต้องเจรจายอมสงบศึก ก็คาดหมายได้อยู่แล้วว่าในที่สุดสงครามยูเครนก็จะยุติลง โดยยูเครนตะวันออกจะไปรวมอยู่กับรัสเซีย และยูเครนตะวันตกจะกลายเป็นเมืองร้างเพราะบ้านเมืองถูกถล่มพินาศวอดวายหมด ใครจะเข้ามาก็ต้องบูรณะปฏิสังขรณ์นานนับ ร้อยร้อยปี ในขณะที่พายุอันอักซอกำลังพัดกระจัดอยู่ในตะวันออกกลาง จนเป็นที่น่าวิตกว่า ความขัดแย้งอาจจะขยายตัวลุกลามกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่สามได้ ก็เกิดเหตุอันควรแก่การให้ความสนใจอย่างยิ่ง ในพื้นที่ใกล้บ้านของเรา นั่นคือ ปัญหาความขัดแย้งหลายกรณีระหว่างไทยกับลาว ไทยกับกัมพูชา และความขัดแย้งที่ยกระดับเป็นการต่อสู้กันด้วยอาวุธใกล้ชายแดน จีน ระหว่างกองทัพพม่ากับกองกำลังของชนกลุ่มน้อย สำหรับปัญหาชายแดนจีนด้านที่ติดกับพม่านั้นต้องถือว่า เป็นพื้นที่ที่สำคัญทางภูมิศาสตร์ ที่จีนจะไม่ยอมให้เกิดปัญหาความรุนแรงกระทบต่อจีนโดยเด็ดขาด เพราะหมายถึงผลกระทบที่จะเกิดต่อภาคใต้และภาคตะวันตกของจีน ตั้งแต่ยูนาน ฉงชิง เสฉวน และขึ้นไปถึงซินเกียงและทิเบตด้วย จีนได้คาดหมายมาก่อนแล้วว่าสักวันหนึ่งมหาอำนาจบางประเทศก็จะสร้างสถานการณ์ป่วนชายแดนจีนด้านพม่า เพื่อถ่วงให้จีนต้องระวังหน้าพะวงหลัง ดังนั้นเพื่อประกันความปลอดภัยของภูมิภาค ภูมิยุทธศาสตร์ด้านนี้ รัฐบาลจีนจึงได้จัดตั้งฐานทัพใหม่ขึ้นเป็นครั้งแรกที่มองโกเลียใน โดยจัดวางกำลังในฐานทัพใหม่นี้ถึง ห้าแสน คน ด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยและมีความพร้อมรบตลอดเวลา ในการเปิดฐานทัพดังกล่าวมีการสวนสนามครั้งสำคัญเป็นปฐมฤกษ์ โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไปเป็นประธานการสวนสนามด้วยตนเอง และได้มีการแสดงท่าทีทางการเมืองครั้งสำคัญว่า ถ้ากองกำลังต่างชาติบุกรุกเข้าไปในพม่าและกระทบต่อความปลอดภัยของประเทศจีน กองทัพปลดแอกประชาชนจีนจะตอบโต้และปฏิบัติการต่อการบุกรุกนั้นเช่นเดียวกับสงครามเกาหลี ในสงครามเกาหลีกองทัพปลดแอกประชาชนจีน ใช้กำลังพล หนึ่งล้านห้าแสน คนเข้าไปช่วยเกาหลีเหนือตีโต้กองทัพนายพลแม็กอาเธอร์ ที่มีกำลังพล สามแสน คน พร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยที่กำลังรุกเข้ายึดเกาหลี เข้าไปใกล้ชายแดนจีนบริเวณแม่น้ำ ยาลูเต็มที่แล้ว พรรคคอมมิวนิสต์จีน จึงตัดสินใจเข้าช่วยเกาหลีเหนือ ในขณะที่นายพลแม็กอาเธอร์ไม่คิดว่าจีนจะกล้าเข้าสู่สงคราม เพราะไม่มีกำลังทางอากาศและไม่มีกองเรือรบเลยในขณะนั้น แต่ในที่สุดกองทัพปลดแอกประชาชนจีนได้จัดกำลังเป็นสามชุดชุดละ ห้าแสน คน เข้าโจมตีตอบโต้กองกำลังของแม็กอาเธอร์เป็นละลอกคลื่น ทำการรบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนในที่สุดก็ต้องยอมสัญญาสงบศึก ตกลงแบ่งเกาหลีเป็นสองประเทศที่เส้นขนาน สามสิบ แปด หลังจากสหรัฐประกาศยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก ครอบคลุมพื้นที่มหาสมุทรแปซิฟิกและอาเซียนแล้ว ประเทศไทยก็กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก ดังนั้นเรื่องราวที่ไม่ปกติก็เกิดขึ้นมากมาย ที่สำคัญคือ การอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขของเพื่อนบ้านในภูมิภาคนี้กำลังเปลี่ยนไป มีการสร้างกระแสข่าวให้เกิดความขัดแย้งระหว่างไทยลาว ไทยกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง และวันนี้ ปัญหาความขัดแย้งนั้นก็กำลังยกระดับและกำลังก้าวข้ามธรณีประตูแห่งความสันติไปสู่การใช้กำลัง ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่น่าห่วงอย่างยิ่ง ทางด้านพม่าก็เช่นกัน การสู้รบกันตามแนวชายแดนไทยพม่า ระหว่างกองทัพพม่ากับกองกำลัง เค เอ็น ยู ที่ได้รับการสนับสนุนจากมหาอำนาจตะวันตก ก็ยกระดับความรุนแรงมากขึ้น และจู่ๆก็เกิดการสู้รบกันขึ้นทางด้านเหนือของพม่าใกล้ชายแดนจีน และสถานการณ์เริ่มมีความรุนแรงมากขึ้น จนเป็นเรื่องที่ ผิดสังเกต สื่อตะวันตกที่เป็นเครื่องมือปฏิบัติการจิตวิทยาของมหาอำนาจ ได้รายงานข่าวอย่างครึกโครมว่า กองกำลังรัฐฉานได้สู้รบกับกองกำลังรัฐบาลพม่าตามแนวพรมแดนจีน ทำให้เกิดการอพยพของประชาชนในพื้นที่นั้นเข้าไปยังดินแดนจีน ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีข่าวชัดเจนว่า รัฐฉานได้เป็นรัฐหนึ่ง หรือชุมชนกลุ่มน้อยนะขบวนหนึ่งที่ทำข้อตกลงสันติภาพกับรัฐบาลรัฐบาลพม่าไปแล้ว ฉะไหนเล่าจึงเกิดการต่อสู้รบกันในพื้นที่นี้ และถ้าหากเกิดขึ้นที่ชายแดนจีน ก็เท่ากับเป็นการแหย่หนวดเสือหรือลากจีนเข้าสู่ความขัดแย้ง ดังนั้นปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาระหว่างรัฐฉานกับรัฐบาลพม่า หรือเป็นการสร้างสถานการณ์กระตุกหนวดเสือจีน นะก็ต้องติดตามดูกันต่อไป แต่ที่มีผลกระทบมากก็คือเรื่องกระทบจีนแน่ และทางจีนก็ได้เตือนอย่างแข็งกร้าวเมื่อเร็วๆนี้ว่า ประเทศอาเซียนบางประเทศอย่าทำให้อาเซียนเป็นยูเครนสอง ซึ่งมีเรื่องน่าคิดว่าประเทศอาเซียนที่ถูกเตือนนี้หมายถึงประเทศใดกันแน่ เพราะปัจจุบันการส่งกำลังทหารรับจ้าง และอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปช่วยเหลือฝ่ายต่อต้านรัฐบาลพม่านั้น ไม่สามารถมาจากเหนือ หรือทางจีนได้ ไม่สามารถมาทางตะวันตกหรือทางอินเดียได้ ไม่สามารถมาจากทางใต้คือมหาสมุทรอินเดียได้ ดังนั้นช่องทางที่มาจาก ด้านตะวันออกก็คือประเทศไทย ซึ่งถูกเพ่งเล็งมากเป็นพิเศษ นี่คือจุดอันตรายที่กำลังก่อเกิดขึ้นกับประเทศไทย ต้องไม่ลืมว่า เครือข่ายข่าวของพม่ามีประสิทธิภาพสูงมาก สำหรับจีนเองก็มีระบบข่าวกรองที่ก้าวหน้าทันสมัยและกว้างขวาง มีระบบข่าวกรองผ่านดาวเทียม ระบบ ควอนตัมที่สามารถ ฟังเสียงโทรศัพท์หรือระบบแพลตฟอร์มต่างๆได้ ดังนั้นหากมีเรื่องไม่ชอบมาพากลว่าใครทำอะไรที่ไหนในพื้นที่นี้ เขาก็อาจจะรู้กระจ่าง ประเทศไทยไม่เป็นศัตรูกับใคร เราเป็นมิตรไมตรีกับทุกประเทศ ดังนั้นก็ต้องรู้เท่าทันและต้องป้องกันให้มั่นคงว่า ต้องไม่ให้ใครมาจุดไฟเผาเมือง ลากประเทศไทยเข้าสู่สงคราม เหมือนครั้งสงครามเวียดนามโดยเด็ดขาด ใครยอมให้คนอื่นมาจุดไฟเผาเมืองในครั้งนี้ มันอยู่มันผู้นั้นคือคนขายชาติ ที่จะทำลายชาติบ้านเมือง และประชาชนชาวไทยอย่างอเนจอนาถ เพราะคำเตือนที่อาเซียนจะกลายเป็นยูเครนสองนั้น ไม่ได้ไกลจากความเป็นจริงเท่าใดนัก นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับประเทศไทย และนี่แหละครับที่ผมเต่านินจา เป็นห่วงเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ที่เข้ามาประเทศไทย ที่จำเป็นจะต้องเร่งแก้ปัญหา เพราะมันมี สาเหตุ ที่กำลังเกิดขึ้นดังบทความของท่าน สิริอัญญา ในวันนี้ สาเหตุก็คือณเวลานี้นะเราต้องเร่งลงพื้นที่แก้ไขปัญหาโดยแยกคนเหล่านี้ออกเป็นสามกลุ่ม นะครับ กลุ่มที่หนึ่งคือแรงงานที่มี เอ็ม โอ ยู ที่เข้ามาโดยตรงเรื่องนี้ไม่น่าเป็นห่วง ส่วนกลุ่มที่สอง กลุ่มที่อยู่ในประเทศไทยอย่างถาวรมีทั้งที่มีบัตรพื้นที่สูง ที่เรียกเก็บเงินกันอย่างสนุกสนานของข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐบางกลุ่ม ที่ขายชาติทั้งจากอดีตและกระทั่งวันนี้ และที่คาบเกี่ยวกัน แต่ทางการไทยทำพาสปอร์ต ซี ไอ ให้แต่เขาอยู่ในไทยอย่างถาวรเท่ากับแผ่นดินนี้ ที่อยู่ บนผืนแผ่นดินของพม่า เพราะเขาถือพาสปอร์ตพม่า ที่ข้าราชการไทยออกให้ กลุ่มที่สามคือกลุ่มผู้หลบหนีเข้าเมืองโดย การ ขนของเจ้าหน้าที่รัฐเอาเข้ามาทำบัตรพื้นที่สูงแล้วเรียกรับเงินมีจำนวนหลายแสนคน คนเหล่านี้เป็นใครทหารพม่าทหารไทยใหญ่ทหารกะเหรี่ยงว้าปะลองโรฮิงญา และเป็นใครบ้าง ที่เข้ามาแอบซุกซ่อนในประเทศไทย นี่คือตัวแปรที่พร้อมจะลุกขึ้นมารบและป่วนเมืองได้ในทันที หากเกิดขึ้นในรูปแบบของสงคราม ที่สำคัญเราไม่ทราบว่า มีสายลับมีทหารของพม่า ระดับคีแมนอยู่ในประเทศไทยเท่าไหร่ เพราะข้าราชการเราได้มีการดำเนินการ ให้สิทธิคนเหล่านี้ เปรียบเสมือนเรายกแผ่นดินนี้ให้กับเขาไปนั่นเองนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะฮะคือเรื่องราวที่น่าเป็นห่วง ด้วยเหตุดังกล่าวกระผมเต่านินจาจึงพยายามที่จะกระตุกเตือน นะฮะชี้แนะชี้นำ นะฮะไปยังรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และพยายามเดินเพื่อที่จะเข้าหาพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์แล้วแยกออกมาเป็นสามกลุ่มดังกล่าว ถ้าเราสามารถแยกออกมาได้เราจะรู้ว่า กลุ่มใดที่มีสิทธิอยู่ในประเทศไทย กลุ่มใดที่เป็นแรงงานโดยถูกต้องตามกฎหมายที่มี เอ็ม โอ ยู และกลุ่มใดคือกลุ่มที่ เข้ามาทำบัตรปลอม และเป็นขบวนการที่จะเข้ามาใน ลักษณะหลายๆ เรื่อง นั่นคือสิ่งที่เราเป็นห่วงครับ และเรื่องนี้เราไม่สามารถที่จะมองข้ามได้ พ่อแม่พี่น้องครับ ผมเต่านินจา จึงอยากบอกฝากไปยังรัฐบาล ว่าณเวลานี้เราต้องเร่งลงพื้นที่แล้วแก้ไขปัญหาตามรูปแบบที่เรามีอยู่ และเราพร้อมที่จะนำเสนอ วิธีการ การแก้ไขปัญหา และการเข้าถึงเข้าใจ และแก้ปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องกลุ่ม รากหญ้า เพราะอยู่ใกล้ชิดติดกัน หาไม่แล้วนะครับ ประเทศไทยจะเกิดอันตราย อย่างมากในเวลาอันไม่ไกลนี้ <coughs> นี่คือสิ่งที่เราเป็นห่วง เพราะเรารักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราจึงคิดว่า รัฐบาลนี้หรือหน่วยงานหลายๆหน่วยงาน ที่พยายามจะเร่งเดินหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เดินหน้าโดยไวก่อนที่มันจะสายไปกว่านี้ครับ